สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ S3 Greengamer TV วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Payday the Heist นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญนะครับ คุณติวเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ ผมคือติวเตอร์นะครับ มาจากรายการ Devil Tutor Gamer นะครับ โอ้ย
โอเคนะฮะ เราก็จะไปเริ่มปล้นกันเลยถึง
ไปเลย แทมแทม
วันนี้เราก็จะมาปล้น First World Bank กันนะฮะ ก็เป็นการย้อนรอยอีกครั้งนะฮะ ก็คือ อันนี้เป็นคลิปพิเศษของรายการผมนะฮะ โอเคก็คือจะเล่นกับ
เป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่
นายติวเตอร์เฮือเฮือ
เป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่
โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็เป็นคุณฮอกตันนะฮะส่วน
โอ้โหเดอะรอกันบ้างดิ
คุณติวเตอร์ก็เป็นนายดอรัสนะฮะ เชียนอย่าเพิ่งกด F นะ 3
เฮ้ยเฮ้ยขอกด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 กดขอกดนะ
2 1เฮ้ย
Let's get
เอ้ย โอ้โห ผมก็จะกด
ใครกดวะเชียน เดี๋ยวผมเองอะไรครับผมที่สุด
โอ้คาวาคายเฉียดเก็บตรงนี้เลยดีกว่า เก็บตรงนี้
โอเคเชียนเดี๋ยวก็คือคุณติวเตอร์เป็นคนที่
ดอลลาร์แอเบส
เขาไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะเชียนมองไปที่แท็
โอ้ยหัดครับ
บข้าง ขวานะ มันจะมีอุปกรณ์ให้เราอ่ะ
อ่า
มันจะมีอุปกรณ์อ่ะ ของเชียนมีอะไรบ้างของเชียนไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อ มี M อะไรอย่างมันดูอะไรบ้าง
ไม่ใช่ดิเชียนตรงข้างบนเอาข้างบนอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรช่างมันครับ ก็ อยากจะบอกว่าอีกสองคนนะที่มานะฮะไม่ใช่ใครอื่นนะฮะ
ก็นอกจากใครคนอื่นนั่นแหละ
เป็น ใครก็ไม่รู้ครับ เป็นคนที่เข้ามาที่
มันก็คือใครอื่นตลอดไป
เป็นคนไทยนะผมก็เลยยอมให้เขาเข้ามา เชียนตามมา ไปเอาถังน้ำมัน
โอ้
เพื่อเอามาติดตั้งสว่านนะฮะ
เอ้ย แล้วใครเก็บไอ้หอหักใครเก็บไอ้หอหักนั้นไปอะ
I got the drill and one can of thermite.
เชียนตามมา
แหม
โอเคนะฮะผมก็จะมาอธิบายที่ว่าผมเรียกคุณติวเตอร์ว่าเชียนนะฮะเพราะว่า
เชียน
ฮะ
นี่ใส่ไม่ดียิงมันกูแอะ ไม่ตายเหรอวะโหไม่โคตรเก่งเลยตอนยิงนัดเดียวไม่ตายด้วย เก่งปะล่ะ
เชียนมาตรงที่ข้าอยู่
อันหนึ่งอันหนึ่ง
โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาเพื่อการติดตั้งสว่านฮะ
เชียน แม็กเรามีจำกัดไหมเนี่ย
อ่าฮะ
ไหนลองดูดิ โหไอสัตว์
ก็หลังจากที่ผมแค้คนเดียวนะฮะก็ไม่รอดนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะรอดนะฮะ
ก็หวังว่าคงจะเป็นอย่างนั้น
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ว่าผมจะติดตามนายกินไปตลอดเลย
โอเคนะก็คุณติวเตอร์ตอนนี้มีผลงานนะฮะคุณติวเตอร์บอกเขาไปสิว่าคุณมีผลงานอะไรครับ
ตายก็ตายสัตว์ ผลงานก็คือ PTG Prototype 1คลิปเดียวเท่านั้น คลิปเดียวในโลก และคลิปสุดท้ายในโลกเอาไม่ใช่นะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ออกมาแล้วอะไม่โคตรน่ากลัวเลย
เชียนเดี๋ยวทำมันให้ดู
มากเลย เอา MC มาใช้ยังได้เลย
อันนี้พี่กิน
ทำอะไรอะ
ติดตั้งระเบิดครับถ้าเกิด
ทำยังไงวะ
สมมติว่ามี
เชียนกดตรงไหนติดตั้งระเบิดที่ว่า
คนเดินมามันจะระเบิดตุ้มถ้ามีคนไปเดินชนระเบิดอะถ้าเป็นพลทหารอะถ้าพลทหารมันไปเดินชนเลเซอร์อะ
ดูดิไม่โคตรกลัวเลยอื้อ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 
มันจะระเบิดตุ้มตามเลยครับ เชียนถ้าสมมติว่าเชียนล้นเชียนบอกอะ โอเคนะฮะเมื่อสว่าน
ข้าว่าข้าเต็มนะข้าไม่เคยล้นอะ
ไม่ใช่ถ้าสมมติว่าเชียนล้ม
เฮ้ย เอาล้มนึกว่าล้น
ก็ผมอาจจะพูดมากนิดหน่อยนะฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดาจริงป่ะ
แน่อยู่แล้วไอ้เรื่องพูดมากอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย
ทุกคนมาอยู่ในนี้
ไม่เคยไป ต้องตามผมไป
เชียน
วิเชียน
ไปไหนอะ
มันมีคนแอบมาเล่นเกมมันนิสัยไม่ดีเลยใครก็ไม่รู้ มันแอบมากดคอมเล่นอะ
เหรอจ๊ะ อ๋อ
เชียนเรา
เขาให้เรามาระบบ
มาเล่นเกมกันดีกว่า
ปิดระบบรักษาความปลอดภัยอ๋อเชียนตามเข้ามา
เชียนอยู่ไหนเหอะอ๋ออยู่นู่นนะ
เชียนกดชิปมันจะวิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ย โอ้กดชิปวิ่งเร็ววิ่งวิ่งแม่งจนสายเลยดูดิ ไม่ค่อยหัดเท่าไหร่
โอ้
ต้องงัดไม่ตายไปไทยแล้วMC
สว่านพังโอ้ no เชียนได้ยินเสียงระเบิดปะ
เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปซ่อม เชียน ใจเย็นเดี๋ยวข้าซ่อมเชียนคุมกันให้ข้าหน่อย
โอเคไปซ่อมเลยนะ เชียนซ่อมยังวะเชียนอยู่ไหนอะ
อุ้ยเจ็บเจ็บเชียนคุมกันให้ด้วยใครยิงข้าไม่รู้
โอ้ยเชียนเลือดฉันลดแล้ว
โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว โอ้ยแผลเออ
เออ
น้ำมืดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เออ เออ
โอ้ยน้ำมืดแล้ว วิ่ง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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ ติวเตอร์คุณติวเตอร์ครับช่วยผมด้วยครับผมโดนดูเลือดผมสิครับ
ฮะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ขึ้นมาขึ้นมาอยู่ไหนอะ
มาติวเตอร์ลง
เออ
ลงมาข้าลงมาแล้ว
รถกันสุนหมด
ว้าเอ้ย เอาเชียนซ่องสว่านแล้วเหรอ
มา เราต้องลงทุนมหาศาลถึงจะเล่นเกมนี้ได้ ลงทุนมหาศาลเลย
หวังว่าเราคงจะรอดนะฮะ คลิปนี้
ก็หวังว่าคงจะเหมือนกัน
ขอให้รอด
โอ้เล่นอะไรบนนู้นอะจะทำเขา
เกมนี้ เล่นยากอันเนี้ยเล่นยากมาก
เอาเชียร์ซ่อมเชียร์ซ่อมเฮ้ย sniper ไหนวะ
กำลังซ่อม มันอยู่ข้างนอกเชียร์ระวัง
เห็นปะ ข้างนอก
กันให้ด้วยกันให้ด้วย
โอ้แม่ง
อุ๊ย sniper มันโคตรแรงอะ
อือ อือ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 
เชียนกดเลขสองเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นปืนกล
รู้แล้วรู้แล้วเออ
ไม่ใครอะ
โอ้แม่งยิงไม่โดนเลยสักนิดเดียวขอบคุณมาก
อยู่ไหนวะนั่น
ยิงแรงจิ๊บอะ
ใครเห็นละใครเห็นละเชียน
มันยิงยากน่ะ คากันหลังให้
โอเชียนเขาจะล้มแล้ว
เออแล้วคากันหลังให้แป๊บนึง
เห็นเลือดเขาไหมโคตรน้อยอ่ะ
อ่า โอ้โห เฮ้ยเชียร์แล้วทำไงให้เลือดมันเพิ่มวะ
ก็เราต้องล้มก่อนแล้วเดี๋ยวก็
ยิงตัวประกันแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
ก็ล้มปุ๊บแล้วเพื่อนเราก็ กู้ชีพ เสร็จปุ๊บเราถึงจะเลือดมันจะเพิ่ม
อือ
แต่ก็น้อยนิด
เชียนอย่าไปอยู่คนเดียวนะ
ฮะ อือฮึ
แล้วเชียนสอย sniper ได้ไงวะ
ก็นี่ข้าเห็นเนี่ยเชียร์มันอยู่
อุ้ยอุ้ยโดนยิง
ตรงขอบตึกเนี้ยเนี่ย
เจ็บเลย หน้าแดงเลยเขินนะเนี่ย
ก็ทุกคนต้องระวังตัวนะฮะ เอ้ยนี่ไง sniper เห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่นนะคุณติวเตอร์ครับ
โอ้โห
ตรงหน้าต่างครับตรงหน้าต่าง
เห็นลำกล้องแสงจากไหนวะโอ้ข้างนอก
นะครับ
โหยืนสลอเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชียน
หน้าแดงหน้าแดง
มา รอหน้าประตูเลยเร็วสว่างจะทำงานเสร็จแล้ว ข้าลืมเอากระเป๋ากระสุนมาว่ะเชียนมีปะเชียนไม่ได้พกมาแน่นอน
ไม่ ไม่รู้โอ้โหโดน sniper ยิงว่ะเจ็บ
โอ้นั่น
เชียนดูเลือดค่าดิ
เชียนมันอยู่นั่นอยู่นั่น
โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
เชียนหัวโบก
ดูเลือดดิ
เชียนมันจะทำงานเสร็จแล้ว
เออรู้แล้วโดน sniper เข้าไปอย่างนี้เจ็บหนักเลย คนเชี่ยอะไรเนี่ยมันโคตรอึด
เร็วจังวะ อ๋ออยู่นั่นน่ะ
เสร็จจังวะ เร็วดิ
ดูสิ
เร็วสิ
ดูสิ
เร็ว
เย่
เออไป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 ตบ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 
เขาเดินเข้าตามมา มัน
เชียนวิ่ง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 ควิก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 
เชียนตามมา วิ่งวิ่งเข้ามาข้างในเลย ตามมา
ไม่รู้แหละ วิ่ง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 เข้าไปตรงจุดจุดดิ้นน่ะ
ใช่จุดดื้อๆน่ะ
เฮ้ย
เชียนวิธีการต่อยก็คือกด E นะกด E มันจะต่อย
แล้ว ตอนแรกข้านึกว่ากด E มันจะอะไรสักอย่าง มันอะไรสักอย่างจริงๆนั่นแหละ <laughs> มันคือการต่อยนั่นเอง โอ้ยไฟไหม้ร้อน
นี่เชียนเดี๋ยวตอนออกเชียนก็มาออกตรงนี้ก็ได้ตรงประตูอะ เนี่ยเห็นว่ามันจะมีประตู safe อยู่อะ
อือฮึ
นั่นแหละ
ข้ารู้ว่าตรงเนี้ยมันมากันเยอะหาที่แอบก่อนดีกว่า
เชียนมาอยู่นี่ ไปอยู่ฝั่งนู้น ดักมัน นี่คนหล่อคนหล่อ
ถือ MC ด้วยนี่เฮ้ยเชียน
อีหล่อ
ถ้าได้กล่องกระสุนมาเอาไปไว้ไหนดีอะ
ในกล่องกระสุน
ที่มันมีก็ตัว G อะ
โอเชียนมานี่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  ตามมาตามมา
วิ่งไปวิ่งไปเชื่อเชื่อเชื่อ
มาวางตรงนี้เลยเนี่ย
ขวาทางขวาเออทางนี้ทางนี้แหละทางนี้นะ
กด G แล้วก็วางเลยโอเคครับตอนนี้เราก็ได้กระเป๋ากระสุนมาเรียบร้อยแล้ว
โอเค เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน
ชึม
โอ้โหเต็มแล้ววิ่ง
โอเคทีนี้ มันไม่ได้หรอกครับเราต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกดไม่ได้วะ
กด F ค้างไว้ดิเชียน
เออก็กดอยู่นี่ไง หรือว่ากระสุนเต็มแล้ววะ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วมันเต็มแล้ว
อ๋อ แหม
เชียนดูที่แถบปืนดิ
ทำไมอะ
นั่นแหละมันจะมีบอกจำนวนกระสุนของเรา
โอ้ยมีตั้ง120 นัดแน่
นี่นี่คนหล่อ ต้องวิ่งไปบวกครับคนหล่อต้องวิ่งไปบวก
ต้องเดินไปเล็กไปอะรอ
โอ้ คนหล่อต้องวิ่งกลับครับผม อยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้
มันเล็งยากนะเนี่ย
ใช่
ฉันจะบอกว่าเกมนี้แม่งเล็งยาก เหลือเกิน
ใช่มันยาก เชียร์ระวังนะไอคน
โอ้ ตบแม่งตำรวจก็ตำรวจเนี่ยตบแม่ง
ที่มัน ไอเชียร์ ไอคนที่มันลักษณะอย่างเงี้ยแต่ข้อแขนมันจะเป็นสีเหลืองแล้วมันจะยิงไฟฟ้าใส่เรา
โหแม่งโคตรเท่อะ ยิงตำรวจแล้วจ่อๆอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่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 
reload reload reload
Stand back and pick them off one by one as they come through.
เฮ้ยเชียนระเบิดควันแม่งโคตรน่ากลัวเลยหนีดีกว่า <laughs> เจอระเบิดควันนะครับหนีอ่ะ
<laughs> นี่มันน้องกาดน้องกาดครับมันน้องกาด
อากาศด้วยคนดีอ่ะ
นี่นี่นี่คุณติวเตอร์
เฮ้
คุณติวเตอร์เทพครับ
โหดโหดโหด
น้องกาดมันน้องกาด
ว่าแล้วว่าเจอหนึ่งได้ใครก็ไม่รู้
เชียนไปบวกกันมา
ไปบวกเลยไป
ไปบวกกันเถอะ
สนนะสน โอ้โหเดินมาสไลด์อย่างเท่อะเชียน
ขึ้นมาทางนี้ป่ะเนี่ย ฮะ
อยากจะทำอะไรบ้างว่าเดินไปสไลด์อะทำไงอะ ข้าเห็นตำรวจคนนึงแม่งวิ่งมาสไลด์ติด
มันมีถ้าสมมติว่าเชียร์เล่นกับคอมนะหรือเชียร์เล่น single player อะ คอมที่ว่ามันเป็นพวกเราอะ มันจะกลิ้งหลบได้ด้วยมันจะกลิ้งหลบกระสุนโคตรเท่อะ
เออเมื่อกี้ไอ้พวกตำรวจมันก็ทำอย่างนั้นแหละ เฮ้ยพี่ผมเพียบเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหววิ่ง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 
ยิงมันตรงนี้ไปเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วครับคุณติวเตอร์ คุณติวเตอร์ครับเอาไงครับ
วิ่ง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 โอเค
จะบวกหรือไม่บวกครับ ไปบวกเลย
จับไปหนึ่งบวกแม่งไอ้สัตว์ วิ่งไปตบแม่งให้ร้องเลยโอ้โหเพียบเลยว่ะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะเชียนกลับเถอะ ครับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เชียนเดี๋ยวค่าเดี๋ยว
วิ่ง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 
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวเขาบอกให้ตามมาก็ตามมา
อ่ะฮะ
กระสุนหมดครับผม
ไปเติมกระสุนก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว
F
เชียนรู้เปล่าว่าหมดในด้วยนายกระเป๋าใบเนี้ย
เอาเหรอ
อ้าวนี่ไงหมดแล้ว
เอา กระเป๋าหมด <laughs> เชียนได้ปะ
<laughs> ได้ค่ะได้มา
เออได้คนสุดท้ายใช่ไหม
เออ
ดีดีดี ต้องใช้พกนะครับเจอกับพวกกิเลส
เราต้องทำการประหยัดกระสุนนะครับ
ใช้แต่เพี้ยอะไรพกโอ้
เชียนมาอยู่
เจออย่างนี้เลย
เชียนเรามาอยู่ตรงนี้กันเถอะ นี่เดี๋ยวพอไฟ
เมื่อไหร่เสร็จวะ
พอ มันทำงานเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ลงไปเก็บตังค์กัน แล้วเดี๋ยวเราก็ให้ชาวไทยสองคนนี้
แบ่งกันบ้างก็ได้
ยิงกันให้เรา
ต้องยิงกาดโถเอ้ย น่าจะมีปืนติดบ้องระเบิด
แบบประมาณในพีนะ
ไม่ฟาร์มาก็เค201อ่ะ
นี่คนหล่อขอบวก
เฮ้ยสุนหมด มันไม่เห็นมีระเบิดอะไรใช้เลยมีไหมเนี่ยระเบิดเนี่ย
โอ้ยเราด้วย
เก็บไปเกือบหมดอ่ะ
วิ่งกลับมาด้วยความรอเหล่า
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ไปคอกตายเหรอจ๊ะ
<laughs> Reloading reload อีกรอบหนึ่ง พออเล็ก มากันขวาดีกว่า ไม่มีครับ
The thermite's done.
เจ็บคอนะ
โอเคปะ
Let's get into the vault.
เฮ้ยนี่ไงไฟดับแล้วเชียนลงไปเก็บตังค์กัน ลงไปเก็บตังค์กันเร็ว
ไปไป ไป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 
ไปเลย
ลงลุง
เชียนตามมา
ลงไปแล้ว
เฮ้ยตังค์อยู่ไหนวะอ๋อนี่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 
เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่เชียนเชียน
อ๋อนั่นไงนั่นไง
โอเคครับผมจะเก็บตังค์แล้วนะฮะ
เย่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 
คุณติวเตอร์ไปเก็บกองนั้นครับโอเค
เก็บข้างบนเลยเนี่ย เก็บตังค์
<laughs> โคตรเท่อะ
That sure is a shitload of money.
เก็บตังค์ โคตรเยอะเลย
Grab it all!
เดี๋ยว ผมเก็บตังค์ให้
Quick, take it all.
โอ้แย่งว่ะ
ปืนเก็บตังค์
โอเคฮะตอนนี้เราเก็บตังค์จบเรียบร้อยแล้วฮะ
ครบละ อย่างน้อยยังได้กองหนึ่งวะ
โอเค รวยเละเลยนะเชียนเชียนเดี๋ยวเราตรงนี้เลยเนี่ย
วิ่ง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  วิ่งเลยวิ่งเลย
ไป
เอาดิ
โหเต็มแล้วว่ะ
เต็มเพียบเลย
อุ้ย
ไม่รู้แหละกูวิ่งอย่างเดียวละ
เชียนเชียนระวังโดนช็อต โคตรแสบไอ้บ้านเนี่ยโอ้ยเชียร์ข้าโดนช็อตแล้ว
เชียร์ที่เชียร์เล่นแบบ normal หรือว่าอะไรเนี่ย
normal normal เชียร์ข้าโดนช็อตร้องมาช่วยหน่อย
อยู่ไหน
ที่เดิมอะตรงทางตรงบันไดอะ
เอ้ยเอ้ยเชียนทำอะไรนั้นอะ
ข้าโดนช็อตล่วงกันด้วยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
Taser's history.
ว้าข้าจะไม่มีวันตาย
Oh, I'm hurt.
อย่างเด็ดขา
Somebody drop a medic bag.
ด เอื้อ
แล้วเชียร์ก็ล้ม
<laughs> ยิงได้ไหมเนี่ย เออยิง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 
เดี๋ยวปัดไม่ช่วยเลย
ข้าจะไม่มีวัน ตาย
Thanks, man.
ป่ะ
อย่างเด็ดขาดเพื่อนๆนะครับ ตบดิตบดิ
ไปเชียร์ไปที่เป้าหมายกัน
ตบแม่
ดูดิชาวไทยสองคนนี้ไม่รอเลยวะ
โหตบตบ ชาวไทยแม่งคนรีบร้อนนะเนี่ย
เชียน
ตายหายละ
ฟาดไปเลยฟาดไปเลยไม่ทันละฟาดไปเลย
เชียนโหคาบาคาล่วงแล้วเนี่ยเชียนคาล่วงคาล่วง
รอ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 
เฮ้ยจะล่วงแล้วเหลืออีกแค่กระปิบกระปิบรอด ยังไงยังขาด
ดูค่าเขาว่าเขาน้อยกว่า โอ้ยเขาล่วงแล้ว
เชียนรักษารักษา รักษาชีวิตด้วยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวคาล่วงแน่ๆเลยยังไงล่วงจริงด้วย ไม่ไหวละ
ดูไอ้สองคนนั้นมันมาช่วยเราหน่อย
ดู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 พี่แกเล่นดูพี่แกเล่น ใส
เออดูดิสองคนนั้นมันไม่มาช่วยเราเลย โอ้ยเชียนไม่ไหวว่ะเพราะว่าเราตายกันแน่ๆเลยว่ะ
แม่งไม่ยอมช่วยหัวหน้าเลย
เออเขาตายแล้วเชียน โอ้ตอนนี้
เออ
กระผมก็เสียชีวิตแล้วนะฮะเดี๋ยว
แอะ
เราก็ต้องรอมันรีปอนนะฮะ
แอะแอะ ต้องรอต้องรอ
ไอชาวไทยแรงน้ำใจเอ๋ย
ไอชาวไทยชั่ว ไอช
<laughs> ไอคนชั่ว
ั่ว เปลี่ยนชื่อทำไงวะ
นี่ขนาดคนประเทศเดียวกันนะเนี่ย มันไม่มาช่วยเหลือกันเลยอะ
ประเทศเดียวกันทำไมช่วยกันเลย
เออช่วยอะไรมาก
เชียนข้าโดนขังแล้วอะดูดิมีลูกกรงด้วยอะ
เออ
ยังไม่เคยเล่นมาถึงนี่เลยเนี่ย ถ้าเกิดมีระเบิดนี้จะขอบคุณมากเลย
เขาเคยเล่นกับพวกฝรั่งผ่านมาแล้วเขาเคยเล่นกับพวกฝรั่งผ่านมา
เหรอ ถ้าเกิดมีระเบิดนี้จะขอบคุณมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยดูดิมันเขาว่ามันยากนะมันมีเวลาจำกัดด้วยเชียนลองมาที่มุมบนขวาดิ
เออ
เห็นปะมันมีเวลาจำกัด
มันจะระเบิดที่นี่ทิ้งไงวะ
ไม่รู้ดิ
วิ่งดีโง่วิ่งวิ่งวิ่งไป
เชียนเขาว่าเราไม่ respawn เหรอวะดูดิ อียาวไกล
โอ้โหมีพวกด้วยเป็นไงล่ะ ตัวนึงอะเร็ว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 
เร็วๆๆโอเคสำเร็จแล้ว
โอ้ยผ่านแล้วเว้ย
โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ